นะครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับกับ AjarnTalk นะครับใน episode ที่
เจ็ดครับ
เจ็ด ครับไม่
นะครับ
หกก็เจ็ดนะครับ
อ้าว
<laughs> เราก็ไม่แน่ใจ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเพราะว่าเพราะว่าเราเอาห้ากับหกรวมกัน
เจ็ดใช่ไหมครับ ห้าหกรวมกันนะครับเอ่อกลายเป็นเจ็ดนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เป็น episode ที่เจ็ดละ
ครับ
นะครับ ซึ่งผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ โอ้ย
ก็เริ่มอ่าสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือจากศูนย์เป็นสี่
ใช่ครับ
<laughs> เราไม่เน้นเราไม่เน้นยอด viewer
เราก็อยากจะเน้นอยู่เหมือนกัน
เราเน้น
นะครับแต่ว่า
เราเน้นเรื่องของคอนเทนต์ที่เรามีให้เผื่อใช้ในอนาคตนะครับ
แต่จริง อ่าจริงๆค่อยๆน่าจะมีคนค่อยๆรู้จักเรามากมากขึ้นนะครับครับ
ใช่ใช่ช่วงแรกนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ สิ้นเดือนนี้ครับ วันเสาร์สิงหาคมครับ
เดือนเดือนเดือนครับเดือน ครับผม
สามสิบ สิงหาคม มหาวิทยาลัยพายัพจัดงานรับขวัญบุญนาคนะครับเป็นพิธีสถาปนาลูกบุญนาค
ครับ ครับ
สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีการประกวดดาวเดือน
ครับ
นะครับ ที่อาคารสายทานธรรมนะครับ มหาวิทยาลัยพายัพเขตแม่ข่าวนะครับ ก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนนะครับของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยพายัพเข้ามาร่วมชมนะครับ เรามีพิธีสถาปนาช่วงบ่ายนะครับ
อ่า
แล้วช่วงเย็นเนี่ยก็จะเป็นการประกวดดาวเดือน
เริ่มเริ่มเวลาอะไรครับอาจารย์
เริ่มถ้าจำไม่ผิดจะเริ่มบ่ายโมงบ่ายสองประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
สถาปสถาสถาปนาก่อนนะครับบ่ายโมงครับ
สถาปนาก่อนครับหลังจากนั้นก็คือสถาปนาเสร็จปุ๊บก็มีทานข้าว
อืม
ทานข้าวเสร็จก็เริ่มการประกวดดาวเดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็ลากยาวจนถึงสักสี่ทุ่ม
โอ้โหสี่ทุ่มนะแต่แต่อันนี้ก็เบาๆแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะผมจำได้ว่าเริ่มตอนบ่าย เพราะตอนเช้าผมนัดสอนพอโทอยู่
โอ้ครับ
นะครับ ก็เลยว่าตอนบ่ายให้นักศึกษาก็ได้เข้าร่วมด้วยนะครับ เป็นนักศึกษานานาชาติ
ทำงานหลายอย่างมาก
ทำงานหลายอย่างครับ ยังไม่มีวันหยุดแต่ก็ตั้งใจทำสุดความสามารถสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกัน
ครับครับ
นะครับอ่ะโอเคครับ วันนี้ครับในเรื่องของการบริหารธุรกิจเนี่ยเราจริงๆเราคุย Marketing หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า
ครับ
หก เรารวบไปเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เอาตัวอย่างเรื่องของ เอ อาร์ วี อาร์ มาสักทีนึงซึ่งที่ศูนย์ทรัพยากรการเรียนรู้สิรินธรของเราเนี่ยก็มี
ครับ อยู่สามตัวด้วยกัน
มีสามตัวด้วยกันมีอะไรบ้างครับ
ครับสามตัว อ่ามีไอเนี่ยครับแว่น
แว่นวีอาร์
แว่น วีอาร์ นะครับแว่นวี
นะครับแล้วก็เอ
อาร์
อาร์ วี อาร์ มักจะมาพร้อมกัน ซึ่งอาจารย์ เอ ได้ลองแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลองแล้วครับ โอ้โหขาสั่นวันนั้นวันนั้นค่อยผมลองนั่งรถไฟเหาะนะครับไหลขึ้นไหลลงนะ
Roller Coaster
อ่ะโลอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่า
roller coaster เหมือนกับเหมือนที่เราเคยเล่นรถไฟเหาะเนี่ยนะครับโอ้โห
ใช่ รถไฟเหาะตีลังกา ความรู้สึกเหมือนจริงไหมครับ
เหมือนจริงเหมือนจริง
ครับแล้วก็คลิปที่สองเป็นพาสาวเดินกินข้าวนะครับผมเห็นอาจารย์มองหน้าอกอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
<laughs> ดูจากกล้อง
โอ้โห
เออเหมือนจริงมาก
เหมือนจริงมากนะเหมือนกับมีผู้สาวสองคนน่ะไปกินข้าวด้วยกันนะเดินไปนะครับ
อ่าใช่ใช่เดินไป โอ้โห เหมือนจริงสุดๆครับ
นะครับเหมือนจริงมากเพราะว่าเขาเอา สาวทางโซนยุโรป
แล้วก็ทางบริการของสำนักหอสมุดนะครับ ก็มีให้บริการอุปกรณ์พวกนี้อยู่บริเวณโถงชั้นหนึ่ง
ครับ ครับ
ในห้องนะครับ ไม่ใช่ข้างนอกนะครับ
ครับ
สามารถที่จะยืมที่บรรณารักษ์ได้เลยนะครับ
วันวันนั้นเห็นชาวจีนมาดูใช่ไหมครับร้องไห้เลยไม่รู้
ใช่มาชาวจีนแล้วก็ร้องไห้ขาอ่อนเลยนะครับ น่าจะเล่นแบบเดียวกัน
อ๋อ
เพราะว่ามันมันมีแอป
กลัว มันมันเหมือนจริงจริง
มันมีแอปหลายอัน เช่นดำน้ำ
ครับ
เห็นท่านผอบอกว่ามีทำอาหารด้วย
ครับ
ก็กำลังคิดว่าเอ๊ะธุรกิจนวัตกรรมอาหารเนี่ยเราลองให้เด็กมาใช้เทคโนโลยีในรายวิชาผม
อืม
เพราะว่าเป็นรายวิชาเกี่ยวกับการจัดการนวัตกรรม
เอ๊ะเดี๋ยวหมาย
ซึ่งน่าสนใจ
หมายถึงเราเห็นหั่นหอมอะไรเนี่ยนะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกในลักษณะไหน แต่น่าจะเป็นลักษณะที่เห็นแล้วเหมือนจริง
อ่ะ
แต่ถ้ามีดบาดเนี่ยไม่รู้จะเจ็บจริงไหม
อ่าไม่อาอาจจะได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวคนข้างนอกจะบาดให้
ก็น่าจะไม่ ฝันฝันใช่ไหมครับ ก็วันนี้นะครับก็เนื่องจากข่าวประชาสัมพันธ์ก็จะมามีประมาณนี้ในข่าวของมหาวิทยาลัยช่วงนี้เป็นช่วงสอบครับ
ครับ
ก็ขอให้นักศึกษาตั้งใจทำข้อสอบให้เต็มความสามารถนะครับแล้วก็วันศุกร์นี้ครับนักเรียนจากโรงเรียน
ครับ ปริน
ปรินซ์
ซ์รอยัลวิทยาลัย
นะครับ โรยวิทยาลัยจากมาเยี่ยมชมนะครับ
ครับ
มหาวิทยาลัยพายัพซึ่งก็มี ห้า ฐานด้วยกันส่วนของคณะบริหารธุรกิจก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบ สอง ฐานด้วยกัน คือฐานบริหารการเงินการลงทุนและจำลองธุรกิจกับอาหารและเครื่องดื่มนะครับก็ขอให้พรุ่งนี้ฝนไม่ตกหรือตกปรอยๆ
โอ้ครับครับ ครับ
เพื่อจะได้การดำเนินกิจกรรมเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับ
อ๋อเพราะว่า <clears throat> เพราะว่าเด็กๆต้องเดินย้ายฐานห้าตึก
ใช่ต้องเดินย้ายฐานรอบมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งตัวผมเองก็ประจำอยู่ชั้น
อ๋อครับผม
สี่ที่ห้องสมุดแห่งนี้นะครับ
ครับ ต้องต้องใช้สายมูแล้วครับอาจารย์ปักเขาบอกให้ปักตะไคร้ต้องกลับหัวด้วยนะ
ทำไมครับปักตะไคร้ กลับหัว
ครับ
กลับหัวนี่คือเอาปลาย
เอาไปเอาลากขึ้นฟ้า
ลง เอาลากขึ้นฟ้า อ่า
ครับต้องเป็นลูกคนเล็กด้วย
แล้ว ลูกคนเล็กเหรอครับอ้าวไม่ใช่สาวบริสุทธิ์เหรอครับ
ด้วยครับ
อ๋อสาวบริสุทธิ์แล้วลูกคนเล็ก
ครับ
โอ้จะมีไหมเนี่ยเด็กเคยปักครับพายุเข้า
โอ้หลายอย่างนะที่ โอ้ครับโอเค
น่าจะผิดเงื่อนไขอาจจะเป็นลูกสาวคนโตแต่ยังบริสุทธิ์อยู่
โอเคครับ โอเค อืม
หรือเป็นลูกสาวคนเล็ก
<coughs> มีเหตุผล มีเหตุผลนะครับ
<laughs> โอ้ เมานินนินทานักศึกษานะครับล้อเล่นเลยฮะ
ครับ
อ่าโอเคครับ ใน part ที่สองวันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรดี เราคุยเรื่อง Blue Ocean จำได้ไหมครับทุกคนครับที่ว่า
ครับ
Marketing ยุคที่สอง
อ่ะ
นะครับ ก็จริงๆมันมันเรื่องของ Red Ocean Blue Ocean White Ocean เปลี่ยนไปตามยุคยุคอยู่แล้วแต่ว่ามันบังเอิญไปเหมาะกับเรื่องของ
ครับ
Modern Marketing ยุคสอง ยุคหนึ่ง ยุคสองพอดี ที่เป็นเรื่องของเช่นสนใจเรื่อง
customization นะ
Product Centric
ครับ
สนใจ Product เพราะงั้นฟาดฟันกันด้วยราคาก็เกิด Red
อ่า
อันที่สองก็เรื่องของสนใจเรื่องของ เอ่อลูกค้า
ครับ
customer centric ถูกไหมครับพอสนใจลูกค้าก็สนลูกค้าต้องการอะไรเพราะงั้นมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็น
ครับ อืม
Blue Ocean ซึ่งหมายความว่าเป็นการเพิ่มคุณค่า ความแตกต่าง
อ่า
ของตัวผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจเรา
แสดงว่าอาจารย์กำลังบอกว่าในยุคที่มันมีการแข่งขันกันเรื่องของ Product มากๆคนก็จะเอาเรื่องของราคามาฟาดฟันกัน
ใช่ ถูกถูก
ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เปรียบ
เงื่อนไขคือ Product ที่อยู่ในลักษณะคุณสมบัติเดียวกัน
ครับ ครับโอเค
ที่เหมือนกัน
อ่า
นะครับ สามารถซื้อแทนกันได้เลย
ก็ก็คือไม่แตกต่างนั่นเองใช่นะครับ
ไม่แตกต่างใช่ครับไม่แตกต่าง
มันก็เลยเกิดการนำไปสู่ Red Ocean หรือทะเลสีเลือด
ถูกครับ ใช่ เพราะมันเกิด สี่ พี เกิดขึ้น Product Price Place Promotion มัน
ครับ อ่า
Place กับ Promotion ทุกคนใช้อยู่แล้ว แล้วก็ล่าสุดใน episode ล่าสุดคือในปัจจุบันนี้ Promotion นี่อาจจะไม่ได้ผล
อ่า
ถูกไหมครับ เพราะว่าโปรโมชั่นยิ่งทำเยอะเราอาจจะกลายเป็น new normal price จะดีจำได้ไหมครับใน episode ที่แล้ว
อ่าครับครับครับ
ใครที่ยังไม่ได้ฟังเลื่อนกลับไปฟัง episode ก่อนหน้านี้คือ หก นะครับซึ่งเรา
แต่ห้ารวมกับหกนะ
ห้ารวมกับ หก นะครับ เพราะงั้นเวลาเราทำความแตกต่างเนี่ย คือพอมีผลิตภัณฑ์เดียวกัน แล้วก็เราไม่รู้จะสู้อะไรส่วนมากลองถามดูครับพ่อค้าส่วนมากจะจัดโปรโมชั่น
ครับ
โปรโมชั่นอะไรล่ะ
ลดลดราคา
ลดราคา เพราะงั้นมันคือการเล่นกับราคาพอเราลดลงเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
มันก็กลายเป็นว่ากำไรเราน้อยลง
ครับ
พอกำไรน้อยลงทำให้ธุรกิจเราอยู่รอดยากขึ้น
แต่แต่จริงๆแล้วผู้บริโภคได้เปรียบเนื่องจากว่าเราได้ราคาที่ถูกลงแต่ถ้าเป็นผู้ผลิต
ถูก ใช่ครับ ใช่
ก็จะลำบากเนื่องจากว่าต้องแข่งขันกันรุนแรง
ลำบาก ถูกเพราะว่าการอยู่รอดของธุรกิจเกิดจากการได้กำไรที่เอาเงินไปหมุนเวียนแล้วต่อยอดทำให้ธุรกิจขยายตัวถูกไหมครับพอกำไรเราน้อยลงเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนเราคงที่แต่ทุกปีต้นทุนมันเพิ่ม
อ่า ครับ ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมครับ เพราะงั้นทำให้เรื่องของรายรับของธุรกิจเรามันลดลงเรื่อยๆแล้วก็นานไปเข้าเนี่ยอาจจะอยู่ไม่รอด
อืม ครับ
ก็เลยเกิดเรื่องของการสร้างความแตกต่างครับอาจารย์เอ ในเรื่องของกลยุทธ์น่านน้ำทะเลสีน้ำเงิน
เอ่อ ครามก็ได้นะครับ
คลามก็ได้นะครับเราเรียกว่า
แสดงว่า
Blue Ocean Strategy
แสดงว่าเราต้องพยายามพาตัวเองหนีออกจากทะเลเลือด
ถูกครับถูกครับล่าสุด
นะครับด้วย <coughs> ด้วยการ
ด้วยการ
ด้วยการสร้างความแตกต่าง
สร้างความแตกต่างขึ้นมาว่าจะส่งต่อมูลค่ายังไงให้มันแตกต่างจากคนอื่น
อ่า
ให้เป็นอีกช้อยหนึ่ง
ทำ ทำให้ผมนึกถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
ก็คือทีวี
อ่า ทีวีครับ
อ่าอาจารย์ทันใช่ไหมครับทีวีที่ยุคโบราณมากๆเนี่ยมันจะหนาเท่ากับประมาณฟุตสองฟุตอะนะ
ครับ อ่าครับฟุตคูณฟุตเป็นกล่อง
มีมีหลอดอ่ามี ใช่มีมีหลอดคาโทดยิง ใช่ไหมครับตอนนี้จากขาวดำก็
แหม ยุคยุคเก่าจริงๆครับหลอดคาโทดยังนึกอยู่หลอดอะไรว่าอ๋อข้างในทีวีเป็นหลอดกลมๆอ่า
อ๋อ อ่าข้างในอ่าใช่ใช่ใช่มันก็จะยิงแสงว่าเป็นขาวดำ
ครับ
จากขาวดำมันก็เหมือนที่อาจารย์ว่าเลยก็คือสร้างความแตกต่างเป็นจอสี
จอสีใช่
แล้วก็เป็นจอสีแล้วทีวีจอแบน
เริ่มแบนขึ้นเปลี่ยนตัวเทคโนโลยีจากหลอดคาโทด
อ่าเริ่มเริ่มแบนขึ้น อ่าเป็น แอล ซี ดี ใช่ไหมครับ
L
L M ไหม
L แอล ซี ดี ใช่อาจจะเป็นแอล
อ่าประมาณประมาณ
อี ดี แอล ซี ดีเนี่ยแหละครับเป็นหลอดฉายแสง
อ่า L L อ่าเป็นหลอดฉายแสงก็ก็
อ่าทำให้เกิดภาพแล้วก็จำนวนเป็นหลอดที่มีขนาดเล็ก
ใช่ คราวนี้ทีวีก็บางประมาณสักสามสี่นิ้ว
เดี๋ยวนี้ผมเห็น ไม่
น้อยลงนะล่าสุดผมล่าสุดผมเห็นเขาเอากระจก
ประมาณนิ้วโป้ อ่าใช่
หมายถึงว่าเป็นกระจกนะครับแล้วก็
เป็น mirror เทคโนโลยีใช่
อ่าคือ
ผมรอเข้าอยู่เนี่ย
ฉายปุ๊บ ขึ้นทีวีเลย
ใช่ เพราะว่ากระจกเนี่ยคือตอนนี้เขามีเทคโนโลยี mirror ตัวนี้นะครับเขาสามารถเอาไปแปะที่ผนัง
ครับ อ่า
เสร็จแล้วมันก็ส่งสัญญาณด้วยเทคโนโลยีเขาเรียกว่าอะไรนะ แอล โอ ที อ่ะ
ครับ
Internet of Things
อ๋อครับ
นึกออกไหมครับ
อ่า
เป็นเหมือนกระจกบ้านเราส่องส่องตอนเช้าแปรงฟันอ่ะเสร็จแล้วเราเอามือไป
อ่า
touch กระจกเพื่อเปิด YouTube ดู
ครับดู
แล้วก็ฟังข่าวไปด้วยในหน้ากระจก
กันระหว่างแปรงฟัน
ใช่ถูกครับ ตอนนี้มีเทคโนโลยี อันนี้เกิดมาเป็น สิบ ปีแล้วนะอาจารย์เพียงแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจเกี่ยวกับชามเซรามิก
ครับครับ อืม
เสร็จแล้วรุ่นพ่อเขาเปลี่ยนถ่าย generation มาเป็นรุ่นลูกลูกเขาเลยเปลี่ยนนวัตกรรมครับ
ครับ
Blue Ocean หรือเปลี่ยนเป็นไม่อาจจะไม่ใช่ Blue Ocean เปลี่ยน differentiation เลยเปลี่ยนจากชามเซรามิกเนี้ย
อื ม ครับ
มาทำเป็นกระจก แต่เป็นกระจกที่เป็นเทคโนโลยี
คนละแบบเลยนะ
คนละแบบเลยครับเปลี่ยนคือแบบ
คือความคิดว่า เปลี่ยนเลยพลิกเลย
ใช่ลูกเปลี่ยนพลิกเลย ผมจำชื่อบริษัทไม่ได้ถ้าจะให้จำได้กรุณาเข้าสปอนเซอร์นะครับ
ครับ
<laughs> จริงๆก็จำไม่ได้อยู่ดี
ครับ
<laughs> เป็นกระจกที่ตอนเช้าเราแปะไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ หรือบนโต๊ะ
อ่า
ก็ได้ แล้วก็เราอยากทำอาหารใช่ไหมครับ
อืม
เราก็เปิด YouTube แล้วทำไปด้วยบนโต๊ะมันก็จะมี
อ่า
YouTube วิธีการทำหั่นตาม
อ๋อครับ
ใช่
เพราะอันนี้อันนี้คือคำว่าเปลี่ยนจาก Red เป็น Blue Ocean ด้วยการสร้างความแตกต่างแต่ว่า
สร้างความแตกต่าง แต่ตัวนี้อาจจะต่างเยอะไปหน่อยเป็น differentiation ไปเลย
อาศัยเทคโนโลยี เทคโนโลยีเข้าไป ครับ
นะครับ แต่ถ้าในส่วนของ Blue เนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะ เช่นจำได้ไหม เอ็ม เค ซุกโทษซุกี้เจ้าหนึ่ง
สปอนสปอนสปอนเซอร์ก็ได้นะ
สปอนเซอร์เออซุกี้เจ้าหนึ่งหม้อแดงอะนะเออเขาเคยเปลี่ยนจากเราสั่งเนี่ยจดบิล
ครับ ครับ ครับหม้อแดงโอเค ครับ
แล้วก็ยัดใต้โต๊ะเราในช่อง
อืมอ่า
แล้วก็เอาบิลนั้นไปส่งให้ในครัวแล้วรออาหารเปลี่ยนมาเป็นเขาเรียกกันไงนะ
ครับ
พีดี
ส
เอ
สแกน คิว อาร์ code
พี ดี เอ ก่อนที่มีปากกาแล้ว
เด อ๋อใช่ใช่
รับอะไรคะลูกชิ้นนี้ใช่ไหมคะเอาผักนี้นะคะผักนี้นะคะบนหน้าจอแล้วมีสลิปออกมาแทะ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 
ก็ติ๊กติ๊กติ๊กบนหน้าจอ ครับ อืม
นะครับ เสร็จแล้วก็เก็บไว้
ครับ
จ่ายเงินก็จ่ายที่ พี ดี เอ แล้วก็สแกนจ่าย
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกอย่างเป็น wireless ส่งเข้าไปในครัว หนึ่ง ลดต้นทุน
อืม
สอง สร้างความแตกต่างตรงไหนคือ เขาสามารถคำนวณแคลอรี่ได้
อ๋อเคยเห็นครับเคยเห็นใช่ครับ
เคยเห็นใช่ไหมครับธุรกิจนี้เคยเห็นใช่ไหมครับ
ท่านกินวันนี้กี่แคลอรี่
กี่แคลอรี่และประกอบไปด้วยเกลือแร่เท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
นี่คือลักษณะของการสร้างความแตกต่าง
อ่า
ถ้าเราไปกินเฉยๆ เราไม่รู้วันนี้เรากินเท่าไหร่หูเยอะเยอะสิบจานอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอเรากินเสร็จ เออ วันนี้แคลเซียมได้ตามเป้า
อืม
หมูเยอะไปหน่อยแป้งเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่แต่แต่ยังไม่เห็นว่าสั่ง สั่งลูกชิ้นปลาสวรรค์อะไรต่างๆชื่อแบบนี้นะ
อ่าอ่า
ได้ได้กี่แคล
อ่าใช่ใช่ใช่ยังยังไม่เห็น
ยังไม่ยังไม่เห็นแต่ว่า ออกมาเป็นแบบรวมไม่งั้นไม่งั้นคงสนุกกว่านี้นะเอานี้ไม่เอาอันนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ถ้ารวมกับเทคโนโลยีกระจก
ครับ
ตอนนี้เขามีมีเป็น iPad อยู่บนโต๊ะ
ครับ
กดสั่งบนโต๊ะบางเจ้า
อ่า
แบรนด์เขาเขา rebrand เป็นสีทองเป็นโก
ครับ อืม
อ่าแล้วมี iPad จดถ้าใน iPad นั้นเขาบอกเลยว่าบะหมี่ยี่ห้อนี้
มีเท่าไหร่แคลเท่าไหร่
มี เขาเรียกอะไร nutrition ใช่ไหม nutrition
อ๋อ nutrition สารอาหาร
สารอาหารเท่าไหร่
ครับครับ
มันจะช่วยสร้างความแตกต่างขึ้นไปอีก
อืมแบบนี้เราจะคิดมากเกินไปไหมเวลากินเนี่ย
โอ้ไม่สิถ้าสมมติคนห่วงสุขภาพเช่นเจนเราอย่างเงี้ยอยู่ในยุคสี่สิบห้าสิบอ่ะ
อ่าครับ อ่า
ตอนนี้ผม concern อย่างเดียวว่าทำยังไงไม่ให้ตายอย่างโดดเดี่ยว
ก็เราผมว่าเราน่าจะตายแบบหมู่คณะ
<laughs> ทำไมไม่ตายอย่างโดดเดี่ยวคือทำยังไงให้สุขภาพเราดีครับเพราะว่าตั้งแต่เลขสี่มาท่านผู้ชมครับเด็กๆครับเอ่อปีละโรค
อ่าโอเค ครับ ออกปีละโลก
ใช่ปีนี้ธันวานี้สี่สิบแปดน่าจะแปดโรค
อัน อันนี้ยืนยันอยู่เพราะว่าเห็น Facebook ของอาจารย์จิ้มนะครับโอ้โหยาเต็มเลย
ใช่ยาตอนนี้เพิ่มจากสี่เม็ดเป็นสิบสองเม็ด
เดี๋ยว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 กินกี่โรคครับเนี่ยอาจารย์
ความดัน
ความดันทุรังสูง
โรคโรคเหน็บไม่รู้อะไรสักอย่างนะคลายกล้ามเนื้อ
อ๋อ โอ้โห
โรคชามือเนี่ยนะออฟฟิศซินโดรมแล้วก็บำรุงวิตามินบี
อ่า โอ้ดูเหมือนจะออฟฟิศซินโดรมนั้นนะครับเนี่ย
แล้วก็คลายกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่นแล้วก็รวมถึงยาคลายเครียดครับ
มีเครียดด้วย
ไม่มีเครียดแต่ว่าอยากหลับ
อ๋อครับรับยากเป็นคนรับยากจะติดนะ
แต่หมอบอกไม่ให้กินใช่ หมอบอกไม่ให้กินไม่ติดกินทุกวันเลยฮะ
โอ้ครับ
<laughs> อย่าต้องการการพักผ่อนช่วงนี้งานเยอะแต่บางวันก็ไม่กินครับรอจนหลับหลับก็ตีสองนะครับ
อ่า อื
ก็ตัดสินใจกินตีสองอยู่ดีครับ
ม โอ้โหอะไรยังไงโอ้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยงานอาจารย์จิ้มผมเยอะมากนะครับทุกวัน
ใช่ครับแต่ก็สนุกสนุกครับ
ครับครับ
มันจะโยงไปไป part ที่สามเรื่องของบริหาร
อ่า
ธุรกิจด้วยดวงดาวนี่แหละนะครับแต่ว่าใน
อ๋อครับครับ
part นี้ก่อน part เนี้ยเป็นเรื่องของ
ครับ
Blue Ocean นะครับเพราะงั้นธุรกิจในปัจจุบันเราจะต้องสร้างความแตกต่างครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในยุคออนไลน์ปัจจุบันถ้าเราใช้โปรโมชั่นอย่างเดียวเลยเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเชื่อว่ามันจะเกิด
ครับ แตกต่าง ภาษา ครับ
new normal price คือราคาใหม่ที่ไม่ใช่ราคาเดิมละ
อืม เราเราเราจะเคยชินราคานั้นไป
ใช่แล้วเขาจะรอเราลดถ้าเราไม่ลดเขาจะเราจะเสียลูกค้าไปเลย
ครับ ไม่ซื้อ เอ้ยผมก็เป็นนะผมก็เป็นเพราะว่าชอบกินเอ่อมันฝรั่งกระป๋องยี่ห้อหนึ่ง
ใช่ใช่ ครับ
อ่าถ้ามันเป็นราคาเนี้ยเราก็ยังไม่ซื้อ
ใช่ใช่
อ่าแต่พอมันลดราคามาเหลืออ่ารู้สึกจะสามสิบเก้าบาทจริงๆมันก็เป็นเลขจิตวิทยานะครับก็คือสี่สิบบาทเนี่ยเราก็จะ
ครับ ใช่ใช่ หล่อ
ขยับไปซื้อเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบที่อาจารย์จิมพูด
ใช่ใช่เหมือน เหมือนกันว่าถ้าผมจะซื้อทีละเยอะๆอะผมก็จะรอราคาเนี้ยเช่นอาหารแมวล่าสุดอันนี้คืออาหารลูกสาวที่ต้องยังไงก็ต้องซื้อครับ
ครับครับ ครับเป็นเป็นทาสเขาแล้วนี่
เราอด ได้แต่
<laughs> ลูกอด
เราเอาเขามาเลี้ยงเนาะ
ครับ
ก็ให้เขาอดไม่ได้ต้องให้เขากินเต็มที่นะครับก็จัดไปถ้าเมื่อไหร่ลดเหลือร้อยเก้าบาทเมื่อไหร่นี้ก็ทีสามสี่ถุงสามสี่กิโล
อ่าครับ อ่าตอนนี้ เรียนท่านผู้ฟังนะตอนนี้ยังโสดนะฮะยังโสดนะครับ
ครับยังโสดครับมีลูกสาม
ใครที่เป็นทาสทาสแมวเหมือนกันนะ
ทาสแมวเหมือนกันนี่คุยกันได้เลยนะครับแมวสามตัวนะครับ
คุยกันได้ อ่า
พูดชื่อลูกนิดหนึ่งนะออกกล้องนะครับ
อ่าครับเชิญเชิญ
<laughs> มันนี่มันนี่ลิชชี่
แหมมันนี่โอเค
<laughs> มันนี่มันนี่
มันนี่
ลิชชี่คือน้องอ่ะน้องจอยบอกว่าพี่เวลาตั้งชื่อแมวให้แมวมันจำได้ต้องขึ้นสระอี้
อ๋อเหรอครับ
ต้องขึ้นเสียงสูงก็เลยมันนี่
อ๋อ อ๋อ
มันนี่ลิชชี่อย่างเงี้ยครับอ่านะครับ
อ๋อ ครับ
เอออันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ Blue Ocean เลยเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆคุยสัพเพเหระไปนะครับเพราะงั้นใน
เป็นเป็นอ่าใช่ครับอ่าครับผม เบรกนิดหน่อยอ่ะ
part ที่เป็นปัจจุบันนี้ก็อยากให้ตัวธุรกิจเองสร้างความแตกต่างใน
ครับ
Product ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่ขอให้เราดูคู่แข่งว่าเรามีอะไรเหมือนกันเขาแข่งเขาแข่งเรื่องอะไรเราอ่อนเรื่องอะไรเราลองฉีก
ครับ
เปลี่ยนจากจุดแข็งของเราได้ไหมหรือทำจุดอ่อนของเราให้มันดีขึ้นเพื่อสร้างความแตกต่างนะครับโดยการ
อ่า ครับ อ่า
ที่เราอาจจะหาคู่เทียบใหม่เช่นอย่างของมหาวิทยาลัยพายัพอะ
ครับ
เรามีจุดอ่อนเรื่องของอะไรครับเราเรื่องของเนื่องจากเป็นมหาลัยเอกชน
ครับ
ค่าเทอมเราอาจจะแพงนิดนึงแต่ผมมองว่าถ้าเราเปรียบคู่เทียบนะเราเป็น
ครับผม
personalize
อืม
ความหมายคือเป็น size group เล็กๆที่มีความการสอนเป็นแบบตัวต่อตัว
ครับ
ที่เปิดโอกาสให้เรียนน้อยแต่มีการถามซักถามแล้วทำให้เกิดความสัมพันธ์กับผู้เรียนมีการติดตามที่ง่ายขึ้น
อ่า ครับ
อันนี้ใครๆก็สู้เราไม่ได้
ครับยอมรับยอมรับครับ
ถูกไหมถูกไหมครับอันนี้คือลักษณะของการปรับตัว factor แล้วสร้างเป็นจุดเด่นเพราะงั้นเวลาเราทำการตลาดเนี่ยเราก็จะทำว่าคลาส
อืม
บางครั้งเด็กสมัยนี้ครับ
ครับ
ย้ายมาจากมหาลัยที่คลาสใหญ่ๆเพื่อมาบอกว่าที่นู่นใหญ่ไปหนูเรียนไม่รู้เรื่อง
นี่ เอ่อไม่มีคนดูแล
ใช่ใช่อันนี้อ่ะ
เรา
ครับอันนี้มาจากนักศึกษาโดยเฉพาะเลยนะครับว่าที่เขามาเรียนว่าทำไมหนูถึงย้ายมาที่นี่นะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่
อ่า ครับ
อีกตัวหนึ่งที่เราอาจจะต้องฉีกจากมอรัฐ
ก็ก็เป็นการสร้างความแตกต่างเรื่องของการบริการอะไรบางอย่างซึ่ง
ถูกถูกครับ
ทำให้เราใกล้ชิดกับนักศึกษา
ใช่แล้วเราสามารถที่จะตามนักศึกษาได้และเหมือนดูแลเอาใจใส่เป็นประหนึ่งครอบครัวบุตรหลานของเรา
อ่า ครับ ครับ แต่เท่าที่ได้ยินก็ยอมรับว่าก็เด็กๆก็เหมือนจะพูดอย่างนั้นนะครับก็คือเราดูแลเด็กดีมาก
ใช่ครับเพราะว่าเราเราเขาเรียกว่ากินแต่พอคำ
ครับ
<laughs> จริงๆอยากกินคำใหญ่ๆ <laughs> แต่ว่าพอน้อยปุ๊บเริ่มพอเพียงกินแต่พอคำ
<laughs> อ๋อครับ
<laughs> โอเคครับนี่คือ part สองก็ฝากในตัวของธุรกิจนะครับลองใช้กลยุทธ์นี้ดูเราดูจากคู่แข่งก็ได้แล้วก็วิเคราะห์ตัวธุรกิจเราทำยังไงร้านไก่ทอดของเราในตลาดนัดที่มีอยู่
ครับ อ่า
สามสี่ เจ้า
ครับจะกลายเป็น
ทำยังไงให้แตกต่างจากคนอื่น
เปลี่ยนจาก Red เป็น Blue Ocean
เป็น Blue Ocean ไม่ต้องไปมุ่งเรื่องของการลดเพราะยิ่งต่างคนต่างลดตายหมู่
ครับ
ตายหมู่นะครับเพราะ
ผู้ผู้ผลิตนะฮะไตโม
ผู้ผลิตตายหมู่หรือร้านค้าตายหมู่เพราะงั้นเราสร้างความแตกต่างดีกว่าเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นว่าผู้บริโภคเบื่อแบบเดิมเริ่มแบบใหม่เสร็จแล้วมันจะเกิดคำว่า
ครับ ครับ อ่า
me too เขาเรียกว่า copy me เนาะ me too
อ่า ครับมีมีทูกลยุทธ์ครับ
me too กลยุทธ์ me too นะครับคือฉันด้วย
ครับกลยุทธ์มีทู ก็ทำเลียนแบบเลย
จะทำเลียนแบบเกิดขึ้น
ใช่ครับ
พอเกิดการเลียนแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะคิดต่ออีกครั้งหนึ่งว่าทำยังไงให้เราไม่สามารถให้เขามาเลียนแบบเราได้
อ่า
ก็อาจจะสร้างความแตกต่างที่โหต้องใช้พลังนะเราอันนี้เราเลียนไม่ได้
อืมมันมันก็มันก็ไม่ง่ายนะความแตกต่างที่เลียนแบบไม่ได้เนี่ย
เมื่อไหร่ที่ เราทำถึงแบบนั้นนะครับ
ครับ
เราจะกลายเป็นเขาเรียกว่าเอกอุในตัวธุรกิจนั้น
อ๋อตอนนี้อาจารย์จิ้มไปแตะเข้าใกล้ในวิชาของสตาร์ทอัพ
สตาร์ทอัพใช่
มันจะมีมันจะมีอยู่คำคำหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นการสร้างความแตกต่างที่คนอื่นเนี่ยไม่สามารถจะก๊อปปี้ได้
ใช่ที่ไม่สามารถภาษาอังกฤษเขาใช้อะไรนะ cannot imitate
อ่า อ่าอ่า imitate copy ครับนะครับ
ใช่ไหมครับ imitate คือ copy ได้ นี่คือลักษณะการสร้างความแตกต่างที่คุณต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากเพื่อที่จะ
ครับ
copy เรา
นึกออกแล้วเขาใช้คำว่า unfair advantage
อ่า unfair advantage ถูกถูกถูก
นะครับก็คือ แต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วรวมๆใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือในแบบฟอร์มของของ Lean
ใช่ครับเรียน
ของ Lean บี เอ็ม ซี Lean ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะมันมันก็แต่ว่าตีตีความในรวมก็คือว่าทำในสิ่งที่มันคนอื่นเนี่ยลอกเลียนแบบได้ยาก
ลอกเลียนแบบได้ยาก
ใช่
แต่ในเริ่มต้นถ้าคิดไม่ได้ <laughs> จะคิดไม่ได้คิดไม่ทันก็ต้อง
ก็ต้องก็ต้องมีทู
มีทูไปก่อนเพื่ออะไรครับ เราฉีกไปตลาดใหม่
อ่า
ตลาดที่ผู้คนสนใจเริ่มน่าสนใจขึ้นเขาก๊อปปี้ปุ๊บ
ครับ อืม
เราก็ใช้ knowledge ของเราน่ะ เราเป็นเจ้าแห่ง creative อยู่แล้วก็ฉีกใหม่
ครับ
จนกว่าเราจะหาตัวตนของเราเจอ
อืมครับ
นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับธุรกิจใน
ครับ
part ที่สองนี้นะครับใน
ครับครับ
part ที่สามครับ ผมว่าเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่า episode ต่อไปเราจะเป็นมาเป็น part หลักเลยเพราะว่า
ฮ่า ครับ
คนถามเยอะเหลือเกินนะครับ
ครับ
ถามทางไหนไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกว่ามีคนถามเยอะมาก
อ๋อครับ
นะครับทุกวันนี้เนี่ยเดินไปทางไหนก็มีคนถาม
อ่า
เรื่องของการบริหารธุรกิจจากดวงดาว
ครับ
นะครับ หรือโหราศาสตร์นั่นเอง
ครับ
นะครับ วันนี้เราพูดเรื่องอะไรดีครับอาจารย์เอครับ
เอ่อกำลังพูดที่เอ่อพูดเรื่องที่มันสอดคล้องกับช่วงเนี้ยที่เป็นเรื่องของการวินิจฉัยอะไรต่างๆที่มัน
ครับ
อึมครึมหรือว่ามันไม่มีผลลัพธ์ออกต้องรอ
อ่า
นะครับเขาเรียกว่าดาวดับ
คำว่าดาวดับความหมายคือ
ดาวดับความหมายคือว่า ในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะครับมันถูกเชื่อมโยงกับจักรวาล
ครับ
นะครับแล้วดาวที่มีแสงในตัวเองเนี่ยในจักรวาลของเราเนี่ยก็มีแต่ดาวอาทิตย์เท่านั้น ที่มีที่มีแสงในตัวเองนะครับนะพระอาทิตย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเรามองจากโลกนะครับเมื่อเรามองจากโลกดาวอะไรก็ตามครับที่มันโคจร
อ่าครับดาวดาวดาวพระอาทิตย์ครับ
นะครับโคจรไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะเดินเข้าสู่ด้านหลังของดวงอาทิตย์ท่านท่านผู้ฟังก็นึกตามนะนะครับว่ามันมีมันเหมือนกับโลกแล้วก็เห็นดวงอาทิตย์แล้วก็มีดาวอ้อมหลังดวงอาทิตย์นะครับ
ครับ อ่าครับ
ไอ้ดาวอะไรก็ตามนะครับที่มันอ้อมหลังดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับเราก็เรียกว่าดาวดับดาวดับก็หมายถึงว่าดาวนั้นเนี่ยไม่ทำงาน
ครับ
เพราะว่าเรามอง
อ๋อในแง่โหราศาสตร์
ใช่ครับเรามองจากโลกไปแล้วเนี่ยเราไม่เห็นดาวดวงนั้นแล้วเพราะว่าแสงอาทิตย์มันจ้ามากจนกระทั่งไม่เห็นดาวดวงนั้น
ความหมายก็คือว่าถ้าเป็นดาวดี
ครับ
คุณที่เขาให้เราก็จะหายไป
อ่าใช่ใช่
ถ้าเป็นดาวเสีย
ครับก็จะหยุดการ
หยุดการส่งผลทำลายส่งผลเราอ่าโอเค
ทำลายส่งผลเสียไปด้วยอ่าครับ เพราะฉะนั้นพอดาวเนี่ยครับแต่มันมีการดับอยู่สองแบบนะครับดาวดับที่หนึ่งคือเดินหลังดวงอาทิตย์
ครับ ครับ
นะครับก็ดับเหมือนกันเพราะว่าดวงอาทิตย์สว่างมาก
อืม
ดาวที่สองก็คือนะครับเดินแล้วเนี่ยมันอ้อมหลังดวงอาทิตย์แล้วนะครับแต่ว่ามันมาอ้อมหน้าดวงอาทิตย์
อ่า
นะครับมันมักจะเป็นมันมักจะเป็นถ้าอ้อมหน้าเนี่ยดับข้างหน้ามันจะเป็นดาวพุธกับดาวศุกร์เพราะว่าพระอาทิตย์ ดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็โลกเพราะฉะนั้น
อ่าครับ
เพราะข้อวงในนะครับมันจะมีดับข้างหน้าด้วย
อ๋อดับข้างหน้าข้างหลัง
อ่าดับข้างหน้าข้างหลังมันก็จะ
วนอยู่อย่างนี้
ทำให้อ่านะครับวนเงี้ยก็ทำให้ดาวใดก็ตามที่ดับมันก็จะไม่ ส่งพลังหรือส่งแสงนะครับ
เห็นช่วงนี้เขามีสองเหตุการณ์
ครับ
สุริยุปราคากับ อะไรนะจันทรุ
ครับ ครับอ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นสุริยุปราคากับจันทรุปราคาเนี่ยนะครับก็ส่งส่งผลเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสุริยุปราคานะครับเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ดับ
ส่งผลกับจันทร์
เป็นเป็นดาวดวงเดียวเท่านั้นนะครับที่เมื่อเมื่อเมื่อเงาของดวงจันทร์
ไปบดบัง
ไปบดบังนะครับก็ทำให้แสงที่ส่งมาไม่ถึงก็เลยกลายเป็นดาวอาทิตย์ดับซึ่งกลายเป็นสุริยุปราคาจันทรุปราคาแล้วก็แต่แต่ทีนี้
แสงที่ส่องมาที่โลก
นะครับถ้าจะเอาถ้าจะเอาลักษณะแบบนี้เราจะต้องไปดูว่านี่ต้องอาจต้องใช้ความรู้ของโหรหน่อยนะครับว่ามันดับที่ราศีอะไร
อ่า
สมมุติว่าสุริยุปราคาดับที่ราศีมีนเพราะฉะนั้นใครก็ตาม ที่มีลัคนาราศีมีน ก็จะมีปัญหา
ถ้าพระอาทิตย์ดับนี่มันดับทุกดวงไหมครับ
อ่า นะครับพระอาทิตย์พระพระอาทิตย์ดับไม่ครับก็คือดับเฉพาะพระอาทิตย์ดวงเดียวครับแต่ว่ามันเราเนี่ยในการทำนายเราจะมองว่าพระอาทิตย์เป็นผู้ให้แสงของทั้งจักรวาล
พระอาทิตย์ดวงเดียว
มันไม่ควรที่พระอาทิตย์จะดับเหมือนไฟฉายเราดับนะครับ
อืมอืม
ไฟฉายเราดับปุ๊บเราก็จะงมอยู่ในความมืด
ดวงอื่นก็จะมืดหมด
เราเราดวงอื่นก็จะมืดหมดทีนี้พอพอดึงดวงดวงอื่นมืดหมดมันก็จะส่งผลทำให้อิทธิพลเนี่ยกระทบไปภาพรวมทั้งหมด
ครับ
ถึงแม้มันจะดับไม่นานนักนะครับแต่ว่าวิชาโหราศาสตร์เนี่ยบอกว่าดับที่ไหน คนราศีนั่นแหละ
อ่า
จะมีปัญหานะครับหรือดับที่ภพ ภพเรือนชะตาในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเราจะมีสิบสองเรื่องของคนนะครับสิบสองเรื่องของคนก็ถือโอกาสพูดไปด้วยเนาะก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเองนะครับอันที่สองคือเรื่องของการเงิน
ครับ
อันที่สามคือเรื่องของการติดต่อสื่อสารอันนี้เราพูดถึงมองเชิงธุรกิจแล้วกันนะครับถ้าตัวเองก็หมายถึงตัวบริษัท
ครับ
อ่า
อืม
การเงินก็หมายถึงสภาวะการเงินของบริษัท
การ เงินเข้าเงินออก
อ่าครับก็คือรายรับรายได้นะครับอันที่สามก็คือการติดต่อสื่อสารของบริษัท
อ่าเรื่องของการซื้อวัตถุดิบ
นะครับ ครับการการคอนเน็กกัน
คอนเนคกัน
นะครับนะครับการเส้นการติดต่อสื่อสารทั้งหลายแหล่นะครับอันที่สี่ก็คือในเรื่องของ อาคารบ้านเรือน
อ่าตึก
ตึกรางบ้านช่อง
รถ
ตึกตึกที่เช่ารถที่ใช้
ตึกรถที่ดินอ่า
ใช่ครับ เรื่องที่ห้าคือบริวารหรือลูกน้องของบริษัท
ครับ
<coughs> นะครับขอโทษ เรื่องที่หกก็คือภาระหนี้สินของบริษัท
อืม
เรื่องที่เจ็ดก็คือลูกค้าหุ้นส่วนของบริษัท
ที่ต้องทำสัญญาด้วย
ครับ เรื่องที่แปดคือฐานลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศของบริษัท
อ่า
อ่า เรื่องที่เก้าคือชื่อเสียงของบริษัท
ครับ
เรื่องที่สิบก็คือสภาวะการทำงานทั้งหมดในองค์กรของเรา
อืมติดขัดไม่ติดขัด
ครับ เรื่องที่สิบเอ็ดก็คือ แล้วทำแล้วเนี่ยลาภผลที่ได้เนี่ยนะครับจะบริหารอย่างไรต่อไป
อืม
และเรื่องที่สอง สิบสองคือเรื่องที่เดือดร้อน ทีนี้พอดาวนะครับอาทิตย์ดับในราศีใดหรือมันเป็นภพใดของบริษัท อันนี้จะต้องเราจะต้องผูกดวงชะตา <coughs> นะครับการก่อตั้งบริษัทซะก่อนเราก็จะทราบว่า
ครับ เหมือนกับรัฐบาล
ใช่ใช่ใช่
รับราชองค์การ
<coughs> ใช่ครับ
อ่าใช่ไหมครับเหมือนกันถือว่าเป็นบริษัท
ใช่ ใช่ครับ ก็เหมือนกับตอนที่คุณนายกแพทองธาร อันนี้คงไม่เป็นไรนะครับ ตามจริงนะ รับพระราชโองการนะครับ ก็ถือว่าผลก็สมบูรณ์ตอนนั้น เพราะแปลว่าความเป็นนายกก็เกิดขึ้นในเวลานั้นเราก็จะใช้เวลานั้นเนี่ยมาทำการผูกดวงชะตา
ครับ
ก็จะบอกว่าลัคนาอะไรก็จะถือว่าบริษัทก็เริ่มก่อตั้งนะครับ
เริ่มก่อตั้ง
รัฐบาลก็เริ่มเริ่มเดินณตอนนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ ว่าถ้าดาวดับในราศีใด คนราศีนั้นจะมีปัญหา แล้วถ้าเกิดดับในราศีใด อันนี้นะครับย้อนไปนิดนึง ดับในราศีใดคนคนนั้นมีปัญหาหมายความว่าใครก็ตามครับที่เกิดราศีนั้น เช่น ดาวดับในราศีมีน คนที่เป็นราศีมีนในบริษัททั้งหมดก็จะมีปัญหา
อืม
นะครับ แล้วถ้าเกิดมันพบพบเรือนเมื่อสักครู่นี้ ถ้าทุกท่านพอจะจำได้ก็ตามไม่หรือจำยังไม่ได้ก็ตามก็สิบสองเรื่องนะครับ ไปตกเรือนไหนก็ดับเรือนนั้น เช่น
ตกเรื่องลูกค้า
ไปตกเรื่องลูกค้าก็แสดงว่าลูกค้าเนี่ยติดต่อไปก็ยังหายจ้อย ยังติดต่อและยังยังไม่สามารถจะติดต่อหรือ
อืมอืม
ตัดสินใจซื้อขายอะไรกันอย่างสมบูรณ์ ก็ต้องรอเวลาจนกว่าที่พระอาทิตย์จะเคลื่อนออกไป
ครับ อืมอืม
นะครับ อันนี้ก็นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่ง <coughs> ในช่วงประมาณสักเดือนสิงหาที่ผ่านมา สิงหาปีหกเจ็ดนะครับ ก็มีลักษณะของดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับ ดาวพุธดับนะครับ ดาวพุธดับในราศ
ราศีกรกีฎ
กรกฎนะครับ ก็แปลว่าถ้าว่าทุกท่านสนใจนะครับ ก็ไปเปิดดูความหมายของดาวพุธ ซึ่งหมายถึงการติดต่อสื่อสาร
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ ในช่วงที่ดาวพุธดับเนี่ย ก็จะแปลว่าเราทำอะไรเนี่ย มันเหมือนกับการติดต่อสื่อสารมันขาดหายเหมือนกับเอาง่ายๆเลยคือ เราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากำลังคุยกับใครอยู่ก็แล้วใช่ไหมครับทีนี้พอลดเข้าไปในช่วงที่คลื่นมันหาย
ครับ
มันก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
อืม ไม่ได้อันนี้เล่าเรื่องตัวเองอยู่
ใช่ครับ
<laughs>
จะทำอะไรมันก็นะครับ จะทำอะไรมัน
ติดต่อไม่ได้สักที
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ก็ที่อาจารย์จิ้ม
คาดกัน
ครับที่อาจารย์จิ้มพูดก็มาจากเรื่องจริงเลยคือผมก็ทำงานวิจัยแล้วก็รอจดหมายตอบกลับว่าเขาจะให้ผมต้องแก้อะไรบ้าง และในช่วงที่ดาวดับเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรติดต่อมาเลยเงียบ
ช่วงที่เราดูก็ไม่มีพอช่วงเราไม่ดู
ไม่มี พอช่วงเราไม่ดูมีปรากฏว่าดาวดับมันเดินออกจากนะครับในจุดที่มันเป็นดาวดับก็
มี รัศมีองศา
คล้ายๆกับว่าดาวพุธเดินผ่านอ่านด้านหลังอะไรสมมตินะครับผ่านด้านหลังแล้วมันก็ดับไม่เห็นดาวพุธแล้วการติดต่อสื่อสารก็ขาดไป เสร็จแล้วพอมันออกเริ่มออกหลังดวงอาทิตย์ ก็มีเมลมาถึง
อืม
อ่ะนะครับก็ทำให้เราเนี่ย เกิดอ่ะรู้แล้วเขามีเขามีข้อมูลที่จะบอกเราแล้วนะครับทำให้เราพอทราบว่าไอ้ช่วงที่มันดาวดับเนี่ย เราก็คอยคอยรอคอยในการตรวจสอบ
ครับ
แล้วมันก็น่าสนใจว่าพอมันเดินออกจากดวงอาทิตย์ปุ๊บก็ได้การติดต่อ กลับมาทันทีทันทีเหมือนกัน
ทันทีใช่เหมือนกับสัญญาณโทรศัพท์มาแล้วมี message เด้งมานะครับ
ใช่ครับอ่ามาแล้วใช่ครับเด้งมาปุ๊บคราวนี้วิ่งเลย <laughs> ไม่ทัน
เพราะฉะนั้นเรื่องของ การบริหารธุรกิจด้วยดวงดาวนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับวันนี้เราก็มีเราก็พูดกันไปแล้วเรื่องของดาวดับนะครับซึ่งถ้าหากท่านสนใจนี่ก็สามารถสอบถามเป็นรายบุคคลได้นะครับแล้วก็เรามีคอร์สคอร์สหนึ่งเราเรียกว่าคอร์สคู่สมพงษ์นะครับราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาทครับเรียนวันที่สิบกันยา
ครับ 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 สิบกันยาครับ
ทุ่มถึงสามทุ่มนะครับเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองแล้วก็อัดวิดีโอไว้ให้ท่านสามารถเข้ากลุ่มแล้วก็ทบทวนได้ตลอด
ครับสองชั่วโมง ครับ
นะครับในเรื่องของคู่สมพงษ์ถ้าหากสนใจนะครับสามารถติดต่อผ่าน Facebook ของเราทั้งสองคนหรือว่าในช่อง
ครับ
AjarnTalk ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นคอร์สระยะสั้น
ครับ
นะครับที่เราตั้งใจทำกันเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถที่จะนอกจากคู่เราใช้คำว่าคู่สมพงษ์ความรัก
ครับ
อาจจะเป็นคู่รักก็ได้ทั้งโสดและไม่โสด
ครับ
เราอยากจะรู้ว่าทำไมเราคุยกับแฟนเราไม่ค่อยรู้เรื่องทะเลาะกันจัง
อืม
เราจะปรับปรุงวิธีการยังไง
ครับ ครับ
หรือกับลูกคนไหนเป็นคู่สมพงษ์คนไหนไม่แล้วเราจะคุยกับลูกวิธีการคุยอย่างไร
ครับ ครับ
รวมทั้งเพื่อนบริวาร
อ่า
แล้วก็ลูกน้องด้วยนะครับท่านหัวหน้าควรจะเรียนนะครับท่านผอ.นะฮะจะได้คุยกับลูกน้องได้
อันนี้อันนี้เป็นหลักสูตรที่ไม่ใครก็ตามที่ไม่ได้มีความรู้ก็
ทางด้านโหราศาสตร์ก็สามารถเรียนได้เพราะเราใช้
ครับก็มาเรียนได้
วันเดือนปีและตัวเลขง่ายๆที่ทุกคนรู้นะครับแล้วก็เรามีเขาเรียกเทมเพลตให้สามารถที่จะหมุนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับใช้อ่านอ่าน
แล้วเราก็สามารถแก้ไขแล้วก็อ่านได้เลยเพียงแต่ท่านมาเรียนวิธีการอ่านกับเรานะครับราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาทสองชั่วโมงนะครับ
ครับ ครับ
ก็สำหรับ AjarnTalk ใน episode ที่เจ็ดนี้นะครับ